SunitJo Travel Channel ครับ ผมอยู่ที่ทางไป พระธาตุอินทแขวนนะครับมาแวะตรงจุดพักรถนะฮะนี่ครับ แบบนี้นะฮะจะมีห้องน้ำห้องอะไรเข้านะฮะ เขียนข้างบนเขียนว่า Quick Service นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรไม่ทราบนะครับ มันจะเป็นไส้ถั่วนะฮะเดี๋ยวผมลองดูที่ว่า มันคืออะไรนะครับ ลองชิมดูนะฮะ อ๋อ ไส้ถั่ว ถั่วดำนะฮะถั่วดำ500 จานนะฮะ ออกหวานหวาน
ดูได้
นี่หมูซื้อแล้วทีนี้
น้ำเมน้ำเม
ชื่ออะไรนะ
น้ำเม
น้ำเม
ไม่รู้
ขนมอะไรพี่
对呀对呀。
ฮะเท่าไหร่เหรอ
1,000 1,000ตรงยา
500นี่500เอานี่กินเลยผมซื้อแล้ว
อ่ะซื้อยัง
อันนี้ ซื้อแล้วเนี่ยซื้อแล้วชิมได้เลยครับ
เดี๋ยวเราชิมนี่แล้วกันนะ
มันจะออกหวานหวานใช่
ขอชิมหน่อย
คืออะไร
ไส้ถั่วมากกว่า
เย็นเนี่ยอะไรอ่ะ
ขนมไส้ถั่ว
คืออะไรอ่ะซื้อยัง
เหรอ
เหมือน
กินอะไรกินเหลืออันนึง
กินอะไรอันนึง
เออหวานดี
ถั่วนะฮะมันเป็นถั่ว
ขนมไส้ถั่วนะฮะตกลง
ถั่วแดงมาก
ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับโอ้สุดยอดครับอร่อย